ผมชื่อเสือภูคำรามครับ ผมมีเพื่อนสนิทอยู่คนนึงมันชื่อกั้งครับ ผมสนิทกันมาก มากซะจนผมแอบชอบมันครับ แต่ผมก็รู้ครับ ว่ามันคงจะเป็นไปไม่ได้เท่าไหร่ ผมก็คงดีแต่ขัดขวางคนอื่นไปเรื่อย
เสือคะ ฝากไดอารี่เล่มนี้ให้พี่กั้งด้วยนะคะ
ๆฮะ เฮ้ย
อีกสองสามวันเราก็ไปอเมริกากันแล้ว
อยากทำอะไรก็รีบๆทำนะลูก เราคงไม่ได้กลับมาอีกแล้ว
นะที่เนี้ย ถ้าเรามาขอพรน่ะ จะทำให้ความรัก นั้นมั่นคง และเป็นความรักที่บริสุทธิ์ ไร้สาระว่ะ มึงดูคู่นั้นดิ
เหี้ยขนลุก
แล้วก็คู่นั้น
โห
คู่นั้น
เป็นไปได้ว่ะ
แล้วคู่นั้น คู่นี้อีก สักพักเดี๋ยวแม่งก็ได้กัน
เอาวะ ลองดู เอาสิสักวันเว้ย เฮ้ยหมวยได้หมวย เฮ้ย ทำไมทุกคนไม่เห็นวะ พ่อ แม่ครับ ไป ฝัน
ไม่มีใครได้ยินเจ้าหรอก บัดนี้ เจ้าได้โดนคำสาป เจ้ามีเวลาแค่เพียงวันเดียวเท่านั้น ที่จะแก้ไขคำสาปนี้ได้ ตามหาบุคคลที่รักเจ้า ยังหมดหัวใจ แต่ถ้าเจ้าทำไม่ได้ จงจำเอาไว้ เจ้าจะกลายเป็นบุคคลที่ไร้ตัวตนไปตลอดกาล
แม่งเอ้ยแค่วันเดียวอะ มึงจะไปหาคนที่รักมากขนาดนั้นได้ที่ไหนวะ
ก็กูไง
ยาวอ่ะ แอบรักมึงไง
เออ รักเว้ย รักมาโดยตลอด ใช่เวลาเราเล่นนี้วะ อ้าวเฮ้ย แล้วการที่กูชอบมึงอ่ะมันจะเป็นเรื่องจริงไม่ได้หรือไงวะ กั้ง กูรักมึงเว้ย
เธอคือฝัน ที่เป็นจริง ที่ใจของฉันคนนี้ใฝ่หามานานเธอมีความรัก ที่คงอยู่ไปชั่วกาลจับมือฉันให้นาน เพราะฉันเป็นของเธอ เธอคือฝัน ที่เป็นจริง ที่ใจของฉันคนนี้ใฝ่หามานานเธอมีความรัก ที่คงอยู่ไปชั่วกาลจับมือฉันให้นาน
เฮ้ยกูรู้แล้วว่าจะทำไงอ่ะ มึงก็จูบกันแบบในหนัง
เฮ้ยอย่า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 อย่านะอย่าอย่าเลย